เรายังไม่สามารถที่จะนอนได้โอ้โหซอมบี้แบบ เต็มมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย มาจากทุกทิศทุกทางเลยฮะแล้วนี่คือซอมบี้เหรอ มีซอมบี้อยู่ใน safe house ด้วยทุกคน เป็นเหมือนผู้รอดชีวิตครับที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว อันตรายมากครับเนี่ยเราก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมี โจมตีช้ามากครับแล้วก็แหลกจากซอมบี้ข้างนอกด้วยนะ โอ้โหต้องมาฆ่าพวกเดียวกัน แย่แล้ว ตาหลุดไปแล้วครับเปิดคลิปมาก็เดือดเลย safe house เต็มไปด้วยเลือด เขาน่าจะขาดอาหาร หรือมีประตูพังถ้าประตูพังนี่ผมแย่นะ safe house ไม่เป็น safe house อีกต่อไปแล้วเนี่ย มีไม้เบสบอลครับเอามาใช้ต่อได้ เป่านักเรียน เนื้อเน่าไปแล้ว อันนี้นอนไม่ได้ครับ นมก็เน่าทุกอย่างเน่าหมดแล้วอะไรกันเนี่ย เมื่อวานนมยังใช้ได้อยู่เลยฮะ ผมลองมาดูมุมนู้นดูครับ โอเคลืมสวัสดี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid ซีรีส์การเอาตัวรอดเรียลลิตี้เอาตัวรอดชิงเงินรางวัลนะครับ จำไม่ได้ครับว่า EP ที่เท่าไหร่ครับ แต่เป็นการแข่งขันวันที่2ครับวันที่14อยู่ดีก็มีคนมาตายอยู่ในบ้านครับ นอนหลับได้ครับ โอเคได้พักครับ นมก็หมด เนื้อปลาที่ตกมาก็เน่าอีกตรงนี้กินให้หมดตั้งแต่ก่อนที่จะ ล็อกอินออกไปนะฮะเนี่ย อาวุธเรา ได้ไม้เบสบอลจากศพของเพื่อนครับได้เงินติดตัวมานิดหน่อย อาชีพที่เอามาในการแข่งขันครั้งนี้คือเอาเป็นคนตกปลาครับคุณลักษณะเอามาก็มีสายตาสั้น ที่เป็นข้อเสียนะฮะ แล้วก็ตาแมวตื่นตัวครับรักธรรมชาติรูปร่างสมส่วนครับอันนี้คือน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นี่คือ มันเกิดอาการน้ำหนักลดครับเพราะว่าเราขาดอาหารครับ ยังหาอาหารมากินได้ไม่เพียงพอ ทักษะที่มีก็คือความฟิตระดับ7ฮะพละกำลังระดับ5ดูแลรักษาอาวุธระดับ1ครับ ทำอาหารระดับ1ตกปลาระดับ3ครับ หาของระดับ2วิ่ง แล้วก็เดินเสียงเบาระดับ1ครับ โอเคตอนนี้เลือดรีเจนขึ้นมา ตื่นเช้ามาคงต้องซดน้ำคลองแล้วก็ไปแทงปลา หรือว่าจะไปตีก่อนยังไม่รู้ดิ ว่าไปฆ่าซอมบี้ตามริมรั้วก่อนดีกว่าไหม มาเคลียร์ก่อนเลย จิ้ม จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กเผื่อได้ทองไปขายต่อ โอเคแรงเรายังมีเหลือครับ ตีได้เท่าที่ตีไปก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนี้ถ้ามีซอมบี้แถวนี้จะตกปลาไม่ได้นะฮะ ให้เขาลุกขึ้นมาก่อนครับถ้าตีที่ขา damage จะน้อยฮะ โอเค ซอมบี้ตรงสะพานเคลียร์นะฮะ ป่ะ เหลือน้อยครับทุกพื้นที่เลยครับเหมือนมีคนมาแทงนะ เหมือนมีคนมาไล่เก็บ มีซอมบี้วิ่งมา ลำพังจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเราน่าจะ เสียทรัพยากรเยอะเลยฮะก็ต้องลองดู ซอมบี้แห่มาไหนเยอะแยะนั่นฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเหลือรอดกันกี่คนนะฮะ พยายามตีที่หัวครับ อาจจะดับได้เลยนะเนี่ย ดูปริมาณนั่นสิ โอ้โห มีผักอยู่ตรงนี้เหรอใครปลูกผักให้เนี่ย ตอนนี้ขาดน้ำอย่างหนักฮะแล้วก็ตื่นตระหนก ดื่มไปก่อนเลยครับน้ำ ถึงจะไม่สะอาดก็ต้องลองเสี่ยงดื่มไปครับ ชุ่มฉ่ำไปแล้วครับเพราะว่าเหมือนฝนตกนะ มา ยาวๆเลย เคลียร์หมดโคตรรวยอะทุกคน พังไปอีกหนึ่งครับ โอเคมีอาการป่วย เล็ก เดี๋ยวลองมาคุยกับผู้เล่นคนนี้ดูครับ เป็นไงบ้างครับสภาพตอนนี้โดนล้อมไปหมดแล้วทุกคน
ทาง ไปไม่ได้ซอมบี้เต็ม
อ๋อไม่เสียงของคุณมีปัญหาหรือเปล่านะ จะได้ปลาหรือเปล่าโอ้ได้ปลามากินครับไปก่อนเลย ตัวเล็กตัวน้อยตอนนี้ก็เอาก่อนครับ ย่างปลากินก่อนครับทุกคน เป็นปลาแพนนิสตัวเล็ก ต่อลมหายใจไปวันๆ เหมือนว่าเราต้องลองไปแทงปลาด้านบนดูนะ ถ้าเราอยากได้ปลาที่ดีกว่านี้ นั่นไง โอ้โห ทุกด้านทุกมุม ไม่ว่าตรงไหนก็มี พี่ ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้ออกเก็บทรัพยากรแล้วเอามาขายมาของมาต่อชีวิตครับมีหอก ต่อแถวเข้ามาคนละจึ๊กสองจึ๊ก ตรงนี้มีโอกาสเคลียร์หมดมากกว่านะทุกคน เหมือนว่าไม่มีใครกลับมาที่ safe house นะครับเพราะว่า ถ้าเขาอยู่ข้างนอกกันได้เขาก็คงไม่กลับมาซื้อของครับของข้างนอกมีหลากหลายกว่าใน safe house ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกว่าเยอะครับ นอกจากว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะมาเอารางวัลของคนที่อยากจะ เก็บสะสมเงินนะฮะ มาแลกทุกอย่างทรัพย์สินมีค่าเป็นเงินทั้งหมด$1ระหว่างนมกับน้ำ กินอะไรดี หิวทุกอย่างขาดแคลนมากครับทุกคน มีเดินป่าเราก็ใกล้พังอีกแล้ว สวัสดีครับ ผมว่าต้องเคลียร์ด้านขวาด้านซ้ายน่าจะมีโอกาสเคลียร์ได้นะผมว่า น้อยกว่าด้านฝั่ง ด้านขวาครับช่วยกันเคลียร์ด้านซ้ายดีกว่าเราจะได้ทรัพยากรมาช่วยมาซื้อของกินกัน
เคลียร์มาเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวผมขอพักก่อนผมหลับง่วงนอนอยู่ครับ เดี๋ยวตรวจสอบเช็คอาวุธนิดนึงครับมีมีดหินมีหอก มีเนื้อปลาเน่า <laughs> เนื้อปลาเน่า โอเคแค่น้ำก็พอทนแล้วทุกคนเนื้อปลาเน่ายิ่งแล้วใหญ่เลย ใจเย็นๆดีกว่าเนื้อปลานี่หนักมากครับเนื้อปลาเนี้ยดีมากเลยครับผมอุตส่าห์ตกได้ก่อนจะปิดก่อนเมื่อวานจะปิดเซิร์ฟไป เอานม1ชุดครับ
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ผู้เล่นเหลือกี่คนแล้วครับ
ในเซิร์ฟเหลือสี่นะที่ยังอยู่ในเซิร์ฟนะ
อ๋อโอเคตอนนี้เหลือ4คน ซัดนม1กล่องแล้วก็หัวซอมบี้ต่อทุกคน จึก จึก ดีชแลงทุกคน มาช่วยเราเคลียร์ต่อมารุดของนี่ก็คือเครื่องอยู่นะ ไขควงอยู่ในอาวุธประเภทอะไร ผักอย่างเดียวเลยไขควงเราเนี่ย โอ้ยแทงตาอยู่สั้น จิ้มลูกตามันจิ้มลูกตามันจิ้มลูกตามัน <laughs> เดี๋ยวก่อน เสียง damage น่ารักมากฮะ แตกไปอีกหนึ่งครับ ซึบซึบซึบ ตอนนี้ผู้เล่นแอดมินเมื่อกี้คนขายของก็บอกเหลือ4คนนะฮะ เท่าที่เห็นก็คือน่าจะมี ที่เกาะกันอยู่ในบริเวณ safe zone เนี่ยนะฮะทีนี้มาวัดกันแล้วว่า ใครจะอึดกว่ากัน การแข่งขันทั้งหมด5วันครับนี่เป็นวันที่2ผู้เล่นจาก60คน วันนี้ครับในวันนี้เหลือ4คนอาจจะมีผู้เล่นบางกลุ่มที่ยังไม่กลับมาออนครับติดช่วงสงกรานต์อาจจะไปขอตัวไปเล่นสงกรานต์ก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ขอพักหน่อย อาการเป็นไงครับตอนนี้ ดื่มนมไปก่อน นมตามะลิ ใหม่สดกล่อง ที่หัวเน้นไปที่หัว ไขควงครับ มีดพังไปแล้วไขควงพัง สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสภาพตอนนี้ <laughs> เหมือนเขาไม่ได้ยินเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่ากลุ่มนั้นจะเดินมาทางนี้บ้างหรือเปล่านะ เผื่อเขากระจายมาทางนี้เราจะได้ลงไปรูทของอยากได้อาวุธครับไม่ได้หวังอะไรมากครับ มีล่าสัตว์ ไขควงก่อน เซิร์ฟนี้โคตรเดือดทุกคน ใครคิดว่าเจ๋งใครคิดว่าแน่ก็ลองไปทักในช่องที่ สนุกดีนะครับลองขอเขาอาจจะมีการจัดแข่งขันขึ้นอีกครับมาชิงเงินรางวัลครับเล็กๆน้อยๆครับ จะได้มาฝึกฝีมือในโหมด hard มากๆครับ คือทุกคนมีแค่1ชีวิตนะฮะ ไม่มีการเติมไม่มีการอะไรทั้งนั้นครับแอดมินของเราโปร่งใสครับ ตายไปอีกหนึ่ง แน่นจัดเลย มีตัวแยกๆหลุดๆแบบนี้ขออนุญาตเคลียร์ครับ ไปดีกว่า damage เราไม่มี ผ่านไปอีก1วันครับกับการเอาชีวิตรอด ในเซิร์ฟสุดทรหด เหมือนเขาจะหูตึงนะเขาเดินไม่สนใจอะไรเลยนะตรงนี้ปลาเหลือ80อ่ะ มาแทงปลาดู <coughs> อีกสักหลอดหนึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะนอนละ อีกหลอดหนึ่งละ โอเคไม่เอาแล้วครับ ไปนอนละ ถ้าอาการนี้หายไปในตอนเช้า คิดว่าจะดื่มน้ำคลองอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> โอเค6 โมงเช้าแล้วทุกคน มา แทงปลา ลองแทงปลาดูก่อน โอเค มีซอมบี้ตรงนั้นตัวหนึ่งครับปีนไปจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเป็นซอมบี้เดินก็ยังพอคุยได้ครับแต่ถ้าวิ่งนี้ไม่น่าจะทันนั้นน่ะ มาเสี่ยงดวงดู ปึ๊บ โอเคซอมบี้เดินครับ ล้มดีครับคุณผู้หญิง ใจแข็งจังอะ โอเคกว่าจะล้มได้ กระทืบถึง2ทีนะทุกคน ลองใหม่ลองใหม่ ฉันนั่งแทงปลาอยู่ริมตลิ่งถิงถิง เหลืออะไรบ้างคะเนี่ยอาวุธเรา โค้ดอันเดียว ทักษะ คม คมยาว เฮ้ย มีคมสั้นไม่ใช่คมยาว อ๋อได้ปลามา1ตัวโอเค คุ้มครับแสดงว่าเมื่อคืนเราแทงเรามองไม่เห็นซอมบี้ตรงนี้นะ การล่าปลานี่อย่าให้มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆครับปลาไม่มาครับปลาตื่น อุ๊ยรู้สึกว่าหลอดจะโหลดเร็วขึ้นด้วยนะเนี่ย ได้ปลามากินอีก1ตัว ดูซอมบี้ศพหายหมดแล้ว <laughs> ที่เราฆ่าไว้โอ้ยหายหมดแน่ๆเลย หายก็คือหาย ถ้าเราเคลียร์ได้แล้วเราออกไปเก็บของได้บางชุดอาจจะ comeback กลับมานะฮะ ตรงนั้น กินไป มาอิ่มแล้วลุยต่อ เริ่มขาดน้ำอาหารหมดแล้วด้วยครับทุกคนถ้าชุดนี้เราเคลียร์ไม่หมดแล้วเราหมดแรงก่อนก็คือเราน่าจะจบเกมครับ จึ๊ก ซอมบี้ทั้งวันทั้งคืนยังไม่หมด เกมฆ่าซอมบี้ก็ต้องมีซอมบี้เยอะเนาะ ฝากท้อง ต่อแถวกันเข้ามา รอดต้องรอดต้องรอด โอ้ตายด้วยนะตอนนั้นปักขา แทงที่เอ็นร้อยหวาย <laughs> โอเคหมดละ ระยะไม่ถึงครับ เราต้องไป แทงปลาก่อน ดูว่าสภาพเป็นไงครับมีดเล่มสุดท้ายของเรา ปากกาทำ damage ได้ไหม โอ้คนนี้เข้ามาชุดเต็มเลยฮะน่ะ คุณซาซากิ โอ้สวัสดีครับคุณซาซากิ ได้ยินไหมฮะ
สวัสดีครับ
ซอมบี้ด้านซ้ายใกล้หมดแล้วนะช่วยผมเคลียร์หน่อยได้ไหมจะได้ไปเก็บของกันมีอาวุธเหลือเพียบตกอยู่เพียบเลย
ผมลากมาเรื่อยๆครับ ลากมาอีกฝั่งหนึ่งเรื่อยๆให้มันแบบติดกรง
อ๋อดึงจากซ้ายมาทางขวาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีน้ำมีอุปกรณ์ต้มน้ำไหมครับ
ไม่มีเลยครับ ว่าอาศัยแลกเป็นนมมากินแบบเน่าๆแต่ผมมียาต้านเศร้าเลยพอกินได้อยู่
อ๋อนมเน่านี่กินได้จะมีอาการเศร้าเนาะ
ใช่ครับ
ผมก็ใส่ซดน้ำจากบ่อเนี่ย <laughs> ป่วยแล้วป่วยอีก <laughs> แล้วเรื่องอาหารนะคุณบริหารการจัดการไงฮะ
ผมก็แลกข้าวโอ๊ตมากินนี่นะครับ
อ๋อ
อยู่ด้วยการฆ่าซอมบี้แล้วก็แลกเงิน ซื้อของ
อ๋อ รอบนี้ได้ปลามา2ตัวทุกคน ตัวใหญ่ๆเป้งๆไม่ใหญ่ครับปลาเป็นปลาเล็ก ปลาเท้า ตัวประมาณ1ฟุตครับ2ตัวไป กินไป จุกๆก่อนนอน งำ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  ขออนุญาตดื่มน้ำไปก่อน เดี๋ยวค่อยดื่มดีกว่าครับนอนไปก่อน เขาใช้สเต็ปดึงลากไปนะมันเสี่ยงมากเลยนะครับ ต้องมีพละกำลังในการปีน ผม น่าจะปีนไม่อาจจะไหวแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันเนี่ย อาวุธจะเหลือน้อยครับ นี่ต้องเคลียร์ซอมบี้ให้ได้เยอะๆฮะ บอกนมเน่ากินได้แต่ไม่ท้องเสียนะ เราทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว แครอทก็เหมือนมีคนเก็บแล้วด้วยฮะ เขารีบเก็บนะครับไม่ยอมเก็บเมล็ดไว้ปลูกต่อ โอเคมา บางตาไปเยอะครับ อันนี้ต้องสำเร็จครับฝั่งนี้ จิ้มไป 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 อาวุธ สั้นมีคม ไปอีกหนึ่งครับอัพมาอีกหนึ่ง ขอพักเหนื่อยก่อนครับ หายเหนื่อยแล้วเหรอเรา เดี๋ยวลองปีนข้ามดู ปึ๊บ เสียงนะฮะเนี่ย แต่ก็เป็นการเช็คว่ามีซอมบี้ประมาณไหนนะ ใจเย็นครับใจเย็นเหมือนมีแค่2ตัว ลองปีนดูครับปึ๊บ เรามาเก็บของครับทุกคน โชคดีขออาวุธขออาวุธอาวุธ อาวุธอาวุธ ได้ของได้ของ ไม่มีเลยฮะ อาวุธติดตัวครับสวย ริม เก็บให้หมดครับอะไรก็ไม่รู้นิตยสาร เอาแล้วป่วยมากครับ กินน้ำจนป่วย ปึ๊บ โอเคเราได้ของมาประมาณนึงครับ ไม่กล้าเก็บนานครับ กลัวยังมีใครมาซอมบี้มางับหลัง ป่วยอย่างมากครับ เนื่องจากกินน้ำเป็นพิษ โอเคอาการป่วยดีขึ้นครับ ต้องหยุดดื่มน้ำพิษนี่ก่อน <laughs> แล้วก็กัดฟันไปแลก เป็นนมไว้กิน เราจะแลกได้เท่าไหร่ครับ ได้สักชุดหนึ่งไหม 1 2 3 4 5 6 9 10 15ครับขาดอีก5โอเคด้านซ้ายเคลียร์นะฮะ เดี๋ยวก็จะตัดจบไปตรงนี้นะครับค่อยมาลุ้นกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดจนร้านค้ามาเปิดขายของได้อีกครั้งหรือไม่ครับก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับโชคดีครับชื่อรัก Zomboid เหมือนกัน